ว่าไงวัยรุ่นสายตกปลานะครับ นี้เราก็ออกมา test นะครับของค่ายวูฟยางสูตรเหนียวพิเศษนะครับ มาทดสอบกับคัน ไพโอเนียกับรอกอาบูกาเซียนะครับ นี่เราก็แกะวัสดุกันเลยนะครับ เอาออกตาเบ็ดนะครับ เกี่ยวกันเลยนะนะคนไหนที่เกี่ยวไม่ได้มาดูกันนะครับ นี่เกี่ยวง่ายๆเองนะครับ จะมีรูให้แล้วนะครับ เพียงนานาเสียบเข้าไปตามแบบนี้เลยนะครับ ยังไงก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากคอมเมนต์ได้ถ้านานาคนไหนที่เคยใช้นะครับ ของค่ายวูฟนะครับเหยื่อยางผิวน้ำนะครับ หรือว่าปลายางนั่นเองนี่แค่เกี่ยวแบบนี้ง่าย ๆเองนะครับ จะมีหลายสีนะครับในตะกร้าเลย จะบอกว่าแบงค์แดงใบเดียวนะครับ มาได้เลยนะครับ เหยื่อยาง แปด ตัวนะครับ พร้อมตะขออีก สาม ตัว สุดคุ้มมากเลยนะครับสำหรับนักรบงบน้อย นี่แล้วก็เกี่ยวเสร็จแบบนี้เลยนะครับ จะจัดทรงจากทรงหน่อยนะครับ พอเข้าที่แล้วนะครับ เราก็พร้อมเอามาใส่ในสายกับคันของเราเลยนะครับ เกี่ยวง่ายๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับนานาเนี่ยมาลุ้นกัน test กันนะครับ นี่ action ของเขานะครับ พลิ้วมากเลยนะครับ น้ำกระจายนะครับตัวนี้ นี่เสียงดังฟังชัดเลยนะครับ มา test อีกทีนึงนะครับ นี่ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เห็นไหมนะครับ นี่ตัวนี้เลย นี่เรียกปลาได้ดีเลยนะครับ ตัวนี้ สองจุดห้า นิ้วนะครับ